ขอความสะใจ
ใส่ลงไปเลยพี่น้อง โอ้ย บ่เผ็ดบ่เซาเฮามื้อนี้ ปลาทูเฮาเบิ่งเนี่ย
ปาด ปลาทูพี่น้อง กรอบพี่น้อง กรอบไปถึงกระดูกเลยพี่น้อง เนี่ย บ่าวแม็กไปตกมาพี่น้อง
นัวฮะ
โอ้ย พริก ไม่น่าล่ะ จะจามไปเลยเนี่ย <laughs> เออ พี่น้อง
มา ย่างเสียงกันพี่น้อง เนื้อของดีเลยห้องมือ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม
มาพร้อมกับอาหารแซ่บๆ วันนี้เจ้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย อลังการงานปลาทอดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อีหยังสาวออม
ตามฤดูกาลเจ้า ปลาทูหางเหลืองบ่เนาะ
ครับผม
ปลาทูหางเหลืองจากประเทศเกาหลีจ้า อันนี้บ่าวแม็กตกเอง ทอดเองเลยเจ้า แซ่บๆ เลยพี่น้อง ตัดหัวเรียบร้อย กรอบๆ กับขนมจีนซาวน้ำปลาร้าของโปรดพวกเราเลยจ้า
มามาพี่น้อง ว่าหลายอย่าห่างครับผม ขออนุญาตคนก่อนเด้อ จะว่ากันเด้อ
ปาดพริกไหม โอ้ย พริกไหมสู
โอ้ย ผักอยู่ข้างใต้เลยพี่น้อง
โอ้ อันนี้เทน้ำปลาร้าไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเจ้า ตั้งใกล้ตั้งไกลมาเลยเจ้าเน้อ
คนก่อน คนก่อน น้ำจะแข็งอยู่
โอ้ เป็นละ เอามีน้ำต้มน้ำปลาร้าเยอะอยู่เจ้าวันนี้ คักขนาดเจ้า
คักแล้ว คักแล้ว
หอมปลาทูทอดพี่น้อง กรอบๆ เลยเจ้า เติมอีกจักหน่อยเด้อ เติมจักหน่อย ขอความสะใจ
ใส่ลงไปเลยพี่น้อง โอ้ย บ่เผ็ดบ่เซาเฮามื้อนี้ ปลาทูเฮาเบิ่งเนี่ย
ปาด ปลาทูพี่น้อง กรอบพี่น้อง กรอบไปถึงกระดูกเลยพี่น้อง เนี่ย บ่าวแม็กไปตกมาพี่น้อง
นัวฮะ
โอ้ย พริก ไม่น่าล่ะ จะจามไปเลยเนี่ย เออ พี่น้อง
มา ย่างเสียงกันพี่น้อง ได้ของดีได้ห้องมือ
พริกป่นไหม
ยั่วๆ กันพี่น้องเอ้ย เบิ่งเลยครับ
ป๊าด ปลาพี่น้อง ร้อนเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ
ไปซิดเบ็ดเอาพี่น้อง ขึ้นมาทีละสี่ห้าตัว
ดีมาก
กินได้เบิดก้างเลยครับ ก้างมันอ่อน
สดๆ เลยพี่น้อง
เสียดาย ประมาณ 10 กว่าตัว 20 ตัว
ช่วงฤดูมันพี่น้อง
ช่วง โอ้ ขึ้นมาสิ ขึ้นช่วงฤดูหนาวครับ
เข้าหนาวในเดือน 9 เดือน 10 เจ้า เดือน 9 เดือน 10 เดือน 10 นี่จะตัวโต
ตกม่วนขนาดเลยพี่น้อง ตกปลาทูเนี่ย
อร่อยมาก ตัวงามๆ พี่น้อง
โอ้
ปลาพี่น้อง ใส่ในหม้อใส่เดียวกัน อร่อยมากครับ ปลาทูหางเหลืองพี่น้อง ทอดกรอบ
ๆ ตัดหัวออกเนาะ ลองก้างแล้วสอม
บางอันก็ก้างต้น ก้างต้น อะไรเล็กนี่กินได้หมดพี่น้อง แครอทลวก มากขนาดพี่น้อง แซ่บ นี่ก็หอมปลาร้าพี่น้อง เด็ด
น้ำปลาร้าเพิ่มบ่เฮาในสด
เอาเลยเจ้า อยู่หลายหั่น มาเพิ่มเลยพี่น้อง โอ้ย บ่
ซ่อมเอาบ่
เอาเลยเจ้า เทเลยเจ้า โอ้ เนื้อปลาทั้งชิ้นเลยพี่น้อง บ่มีก้างเลย ร่อนเอาหมด
หิบน้ำจังหวะพี่น้อง นัวขนาด
โอ้ ว้า
พี่น้อง
พี่น้อง เต็มสูบเลยมื้อนี้ พระเอกของเฮาพี่น้อง ปลา สมกับอันตื่นเช้าไปตกพี่น้อง ตื่นเช้าๆ ไปตกเจ้า ปลามันขึ้นดีเนาะ แต่ก็ต้องสู้เจ้าลมหนาวมาแล้วพี่น้อง ตอนเช้าๆ ลม
<coughs> ตื่นแต่ตี 5 ไปพี่น้อง ตี 5 6 โมงพุ้นล่ะ ปลามันกำลังเข้าพี่น้อง เวลานี่ต้องเฝ้าเอา
พระอาทิตย์ขึ้นก็บ่ค่อยมีแล้วเจ้า หวาน ใส่รสก็หวาน บ่าวแม็กซดน้ำดีแท้
โอ้ย คอแห้ง
มันโลติ พี่น้องเอ้ย งามๆ เลยพี่น้อง
ผงนัวโล จ้อมแม่นใส่บ่จ้องบ่
บาด หน่อยเดียว ไปทัพพี <laughs> ไปหวานเนาะพี่น้องเอ้ย คอแห้งก็กินน้ำเอาเนาะ
เชื่อนะ
ปลา
เนื้อขาวๆ ใสๆ เลย สดๆ ได้พี่น้อง
มันสด มันทอดกินอร่อย
คั่วผ่าข้างได้ท้องไว้ ก็กิน ประหยัดได้หลายมื้อ
กินปลาตามฤดูนะพี่น้อง เนื้อมันนะ
กินง่ายพี่น้อง ปลาทู
เหมือนปลาทูสดเอามาทอดอะพี่น้อง แล้วรสชาติไม่ต่างกันมาก แต่อันนี้มันสดอีหลี ตกทะเลหม่องนี้เนาะ <laughs> ใกล้ๆ นะเจ้า
เอาเลย ย่างไปสองสามก้าวพี่น้อง ฮอดเลย
โอ้ หลายก้าวอยู่ ตกเองแล้วมาทำกินมาอร่อยจ้ะ เพิ่นก็มีขายด้วยนี่ อัน 4 กิโลเพิ่นขายเท่าไหร่
เหมาะขนาดเลย
เพิ่นขายบ่แพงเหมือนกัน บ่ถึงหมื่นน่ะ โลหนึ่งเจ้า ซุมเพิ่นไปลากอวนได้เนาะ แต่เฮาตกมันคักพี่น้อง กรอบข้างในเลยพี่น้อง ยิ่งช่วงหางนะ
แครอทเนาะ
เอาเลยบ่าวแม็ก เอาเลย
แครอทลวกแซ่บครับ อ๋อ
โอ้ย
มันอย่าลืมกินน้ำบ่ เป็นไง
หยุดบ่ได้พี่น้อง
คอแห้ง
บ่ใส่หลายดอก
แซ่บ
หอมกระชายพร้อมพี่น้อง เนื้อปลานะพี่น้อง ก้างบ่มี อร่อยมาก เป็นเมนูเด็ดๆ อีกหนึ่งเมนูที่ชอบกันมากเจ้า เดี๋ยวปลาทูเนี่ยเราจะจัดการต่อนะพี่น้อง แต่เส้นเนี่ย บ่าวแม็กสนับสนุนคำตาสวดไปแล้วเจ้า
พอแล้วพี่น้อง อันนี้เฮาเอาไว้อันตำแจ่วตำน้ำพริกเนาะ สาวออมเนาะ กินได้อีกคือกัน บ่ได้ถิ่มได้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวก็กินต่อ
ครับผม เฮาอัน
กินกับข้าวกันเลยเนาะ
เฮ็ดกินไปเฮ็ดงาน เอาไว้ไปเฮ็ดงานพี่น้อง ห่อไปเฮ็ดงาน อ่ะ สำหรับมื้อนี้ก็
ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยเจ้าเนอะ
ครับผม คลิปหน้าคลิปใหม่พ้อกันใหม่พี่น้อง จ้า หาของกินแซ่บๆ วันนั้นกินกับสาวออม บ่าวแม็กครับผม
วันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ